ขับรถอะไรอยู่
รถเราเหรอ
เออ
รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไหนชวนหน่อยสิ
อยากดูจริงเหรอ งั้นโชโนชา
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับพี่หลวงเก่งเที่ยวจ้านครับ
人过来，人过来。
ดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่123เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนที่เก็บเชือกแบบ Mountaineering นะครับ วันนี้เราก็ไม่ทำเพลงนะครับเว้นรังกำลังแล้วมันปลำแต่ปีนเราไม่ทันแลนะครับ ใจมันแหมันก้าวของมั่ง ขอเนินปีล่วงกับพวกนอดเหล็กแปดหรือที่เขาเรียกว่า quicker X follow through นะครับทุกทำไปทำมานะครับไว้ทำ stopper knot แต่ทำไม่ได้ปลายเชือกมันสั้นล่วงไม่โรยทำเบือกับแขนดึงไม่ก่อนนะครับใช่ใช่การเก็บเชือกบอม Mountaineering Coiling นะครับส่วนมากก็จะใช้ครับ Alpine technique หรือว่าโบเนปานเขาขึ้นเขารุ่งๆกันนะครับ ไม่รู้นี่เรามาสาธิตเฉยๆไม่ต้องทำมากก็ได้ทำว่านะครับไม่ต้องเวียนรอบเวทีล้วงก็จัดไปเลยนะครับพอเห็นเช้าด้านซ้ายหนังแล่ล้วงก็จัดการทันทีเลย ใช้วิธีการม้วนเชือกไปตามตัว แต่ว่าทำพลาดเห็นเท้าหนังหัวรอกเล่นนั่นนี่หรือไม่เราเคยทำไหมก็ได้รังไม่ใช่มันร่อนใหญ่เรานี่เราก็ใช้กระชัดคอรอกขึ้นมานะครับ เราก็ม้วนไปตามลำตัวนะครับ ปั่นในเหมือนงูเลี้ยมปั่นตัวเรานะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติทำยากเราก็ใช้วิธีการทำจะ step ที่หนึ่งนะครับ เราก็พักเชือกไว้ที่ข้อศอกแล้วก็บัดไปที่ด้านหลังของล้วงนะครับ ไม่ปื้อนะครับ กลามล้วงใหญ่สาวๆชอบ พอม้วนทำตายเสร็จแล้วเราก็เก็บปลายเชือกให้เป็นน็อตเหล็กแปดนะครับ เพื่อไว้เวลาลากรัง ขึ้นเขานะครับ การเก็บเชือกแบบ Mountaineering Coiling นะครับสามารถพารังไปได้หลายคนเรากระจูงเหมือนลูกวัวเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวล่วงฉับเร็วเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่วง